เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนการเปลี่ยนภาพนิ่งแบบนี้ให้เป็นวิดีโอแบบนี้เลยนะคะทำง่ายๆในมือถือเครื่องเดียวเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณมา Copy ลิงก์นี้กันมาก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าไปทำกันในเว็บไซต์นี้ ลิงก์นี้นะคะ ผิงจะเขียนไว้เลยนะคะ เจนวีดีโอลิงก์นี้คุณก็ Copy ตรงลิงก์ที่มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ที่มันเป็นHTTPS copy เลยนะคะ จากนั้นให้คุณไปเข้าที่ Google Chrome หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ มันจะอยู่ในมือถือ เมื่อเข้ามาที่ Google Chrome แล้วนะคะ ให้คุณไปคลิกตรงค้นหา แล้วก็วางลิงก์ที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้ไปเลย จากนั้นให้กดไปที่ Go หรือไปนั่นเองค่ะ จากนั้นให้คุณล็อกอินเข้าให้เรียบร้อยนะคะ ผิงจะล็อกอินเข้าไปที่ Get Started ถ้าคุณเคยใช้แอป Gemini มาก่อน เราจะใช้อีเมลเดิมจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็password เดิมเอามาใส่ตรงนี้ได้เลย ของพิงก็จะล็อกอินเข้าเลย ไม่ได้สมัครอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่เคยใช้มาก่อน ก็แนะนำให้สร้างอีเมลแล้วก็ล็อกอินเข้าใช้ได้เลยค่ะ ของพิงก็จะคลิกไปที่ชื่อที่ผิงต้องการล็อกอินเข้าใช้งานเลยนะคะ ถ้าคุณเข้ามาถูกนะคะ หน้ามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราไปคลิกที่ 3 ขีดซ้ายมือด้านบนนะคะ นี่ ด้านล่างอะค่ะ ถ้าคุณล็อกอินเรียบร้อยมันจะขึ้นอีเมลของคุณเหมือนกันแบบนี้กับผิงนะ จากนั้นให้คุณไปคลิกที่ Generate Media ถ้ามันเด้งวิดีโอขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราไปคลิกหน้าจอหนึ่งที แล้วก็กาออกได้เลย จากนั้นให้เราไปเลือก VEO แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้คุณไปคลิกบวกตรงนี้ค่ะ เพื่ออัพรูปถ่ายของเราเข้าไปนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปที่ Upload Image แล้วเราก็ไปที่คลังรูปภาพนะคะ จากนั้นคุณก็เลือกรูปภาพที่คุณต้องการจะเอามาทำเป็นวิดีโอได้เลยของพิงก็จะเป็นอันนี้ละกัน จากนั้นก็เลือกเข้ามานะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ได้เลยค่ะว่าอยากจะให้กล้องมันทำยังไงวิดีโอเคลื่อนไหวแบบไหนนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยของพิงก็จะพิมพ์ไปเลยนะคะ กล้อง ค่อยๆหมุน รอบตัวเธอ ช้าๆ ผม เธอ พริ้ว ผมเธอ พริ้ว ไหว ไป ตามสายลม ผิงก็ใส่คำอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณอาจจะใส่คำอื่นๆเข้าไปก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยจินตนาการแล้วก็ลองใส่เข้าไปได้เลย เมื่อเราใส่พร้อมไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราไปคลิกที่ขีดแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราไปปรับ aspect ratio นะคะ ก็คือสัดส่วนเราเอาภาพขนาด 9:16 เราก็เลือก 9:16 เนาะ ตรง number of result อะค่ะ คือถ้าคุณเลือกมากกว่า 1 เนี่ย เวลาเรากด gen เนี่ย มันก็จะมาตามจำนวนที่คุณระบุเข้าไปนั่นเอง จากนั้นผิงก็กดกาออกตรงนี้ เพราะว่าเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นเราก็กดส่งไปได้เลยค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เจ้าตัว AI ของเขาประมวลผลนั่นเองถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่าได้แล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจอดำเนาะ ก็คุณสามารถกดเล่นดูได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคเลยนะ เดี๋ยวผิงกดออก และถ้าคุณต้องการจะเอาวิดีโอนี้มาไว้ในเครื่องนะคะ เราก็กดที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกที่บันทึก ผิงเลือกไฟล์เนาะ แล้วก็บันทึก มันก็จะเข้าไปอยู่ในเครื่องของเราเรียบร้อย จากนั้นถ้าเราจะเจนภาพถัดไปนะคะ เราก็ไปที่ลบไฟล์เจ้าตัวอันเดิมออกก่อนได้เลยนะคะ ผิงคลิกที่ถังขยะนี่เนาะ จากนั้นผิงก็กดบวกเข้าไปใหม่ แล้วก็ไปที่ Upload Image แล้วก็ไปที่คลังรูปภาพ และผิงก็จะเลือกรูปอื่นนะคะ เอาเป็นรูปนี้ละกัน กดเสร็จสิ้น จากนั้นคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนพร้อมได้ด้วยนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าคุณอยากจะให้เพิ่มยังไง แต่ของผิงเนี่ยขอเอาแบบเดิมก่อน ก็เดี๋ยวกดส่งเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้ามันขึ้นสีดำแบบนี้ มันมีกระพริบเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มันประมวลผลเพิ่ม เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะ คลิกที่ Play เนาะ นี่เป็นไงคะ <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เอาไปตัดต่อเอา นะคะ ทำหลายๆช็อต โอเคเลยค่ะ ทีนี้เรากดออกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดาวน์โหลดเข้าไว้ในเครื่อง วิธีการดาวน์โหลดก็คือคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด ตรงนี้ แล้วก็ยืนยันบันทึก บันทึกที่ไฟล์ บันทึกคลิกอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ เขาก็จะดาวน์โหลดเข้ามาไว้ในมือถือของคุณ จากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะเจนภาพอื่นอีก เราก็ทำเหมือนเดิมอีกนะคะ ก็ลบก่อนนะ ลบรูปนี้ออกก่อน คลิกที่ถังขยะ แล้วก็อันนี้เกะกะพิงกาออก แล้วก็เราคลิกที่บวก แล้วก็ไปที่ Upload Image แล้วเราก็ไปที่ คลังรูปภาพนะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปที่ต้องการเจนเพิ่มได้เลยผิงจะเป็นคนนี้ แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วผิงก็จะเปลี่ยนพร้อมนะคะว่า เธอ เดิน ช้าๆ กล้อง ติดตามเธอ เท่านี้เองนะคะ เอาพร้อมแค่นี้ จากนั้นก็กดส่งเข้าไปได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันค่ะ ได้เรียบร้อยนะคะ เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะคะ ให้มันหายกระพริบ ให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นเรามากด play เล่นเหมือนเดิมเพื่อดูผลลัพธ์กันเนาะ ทำไมเธอทำกันล่ะ เธอเดิน อ๋อ เธอเดินไปด้านหลัง <laughs> โอเค โอเค เราอาจจะสั่งผิดนะคะ เดินตามเธอนะ โอเค ก็สวยอยู่ได้นะคะ โอเค กดออก แล้วก็เดี๋ยวเราดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือเนาะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลิกที่บันทึก แล้วเลือกไฟล์เนาะ แล้วก็คลิกที่บันทึก จากนั้นก็กดกาออก เดี๋ยวผิงเปลี่ยนพร้อมใหม่นิดนึง เธอเดินช้าๆ เธอเดินช้าๆ เข้ามา ที่กล้อง กล้องติดตามเธอ อันนี้ผิงไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เนาะ แต่ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ เราพิมพ์ไปประมาณนี้ก่อน แล้วก็กดส่งเข้าไปค่ะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน คลิกที่ Play เนาะ นี่เป็นไง เดินมาละ เห็นไหมคะ โอเค เลิศไหมคะ เลิศเลยแหละ <laughs> กดออกนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเข้าเครื่องมือถือของเราให้เรียบร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะในการสร้างวิดีโอ ถ้าคุณต้องการจะสร้างวิดีโออื่นๆเพิ่มเติมก็ทำเข้าไปได้เลย แล้วก็เขียนพร้อมเพิ่มเติม อาจจะแปลกแหวกแนวไปมากกว่าผิงก็ได้ ทำแล้วเอามาโชว์กันได้นะคะ ผิงก็อยากเห็นผลลัพธ์ของทุกคนเหมือนกันค่ะ และถ้าหากใครอยาก support ช่องผิงนะคะ รบกวนแชร์คลิปวิดีโอนี้นะ หากคุณอยู่ที่แฟนเพจ Facebook แชร์ก็กดแชร์แบบสาธารณะด้วยนะคะ ผิงเห็นทุกคนเนี่ยแชร์กันเยอะมากๆเลย แต่ว่าไม่ได้แชร์แบบสาธารณะ อยากจะร้องไห้มาก รบกวนเปิดแบบสาธารณะนะคะ นั่นคือการ support ช่องผิงวิธีหนึ่ง กราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผิงไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้จากผิงทุกสัปดาห์ค่ะ